สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปอจะมาบอก ห้า ข้อที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมยันเดเระสำหรับมือใหม่นะคะ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังเริ่มเล่นเกมนี้นะคะ จะต้องดูคลิปนี้นะ เพราะว่าปอเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายข้อเลยนะคะที่มากกว่า ห้า ข้อ แต่ปอเนี่ยพยายามเลือกข้อที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นขั้นพื้นฐานเลยนะปอขอมาเริ่มข้อที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็เป็นขั้นพื้นฐานเลยค่ะ เกมยันเดเระนะคะ คือเป็นเกมที่มีสูตรนะคะ ให้เราเนี่ยกดใช้ในการโกงเกมได้ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ คือกดตัว D E B U G นะคะ เมื่อเราเนี่ยได้กดใช้สูตรแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น กดข้ามเวลา แปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแบบหนามหัวใจเนี่ยมันแบบกำจัดยากกำจัดเย็นจังเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากเล่นตามเนื้อเรื่องนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดใช้สูตรนะคะ เพื่อโกงเกมได้นะ อย่างเช่นเดี๋ยวปอจะมาลองกด เอฟ สาม นะคะ เพื่อแปลงร่างเป็นไลท์โน้ตนะคะผมดูนะทุกคนปึ๊บเห็นไหมคะว่าตอนนี้ปอก็จะแปลงร่างเป็นเจ้าสมุดเดธโนนะคะ มันก็จะมีสมุดนะคะ มาตกอยู่ตรงนี้ค่ะ สมุดเล่มนี้นะคะ เราสามารถเขียนชื่อคนที่เราเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยตายได้นะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวปอจะมาลองเขียนชื่อหนามหัวใจดูแล้วกันนะคะ โอซนะนะคะผมนี่เลยค่ะก็เขาเนี่ยจะให้เราเลือกว่าอยากให้คนคนนี้นะคะตายแบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็สุ่มเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาเลือกอันแรกแล้วกันนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะถามว่าอยากให้คนนี้ตายตอนไหนนะคะ ก็เลือกเวลาได้ตามใจชอบได้เลยนะคะสำหรับปอแล้วเนี่ยก็จะเอาเป็นตอน เจ็ดโมงสิบห้าแล้วกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนหนังสือแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนามหัวใจก็น่าจะตุยไปแล้วล่ะค่ะ นี่ไง เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยมาเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้นะคะ เพราะว่าสูตรพวกนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของการใช้สูตรนะคะ คือสามารถล้างเผ่าพันธุ์คนทั้งโรงเรียนได้ อันเนี้ยมีคนทำค่อนข้างหลายคนเลยนะคะ ก็อย่างเช่นปอแล้วหนึ่งค่ะปอเองก็เคยใช้สูตรพวกนี้นะคะล้างเผ่าพันธุ์โรงเรียนมาแล้วเช่นกันนะคะ จะบอกว่ามันยังมีสูตรอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนเสื้อผ้า หยุดเวลา ข้ามเวลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนก็สามารถมาศึกษาแล้วก็มาลองเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับปอแล้วเนี่ยปอเองก็ค่อนข้างใช้สูตรเล่นบ่อยมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างที่ควรรู้ก่อนเล่นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ปอเกมเนี้ยมันมีสูตรโกงไหมเพราะว่าหนูเนี่ยเล่นไม่เป็นเล่นยากอะไรประมาณนี้นะคะนี่เลยค่ะการใช้สูตรก็ตอบโจทย์แล้วก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะรวมถึงทั้งลดชื่อเสียงเพิ่มชื่อเสียงได้ด้วยนะคะเราเนี่ยสามารถเพิ่มชื่อเสียงให้ตัวเราแล้วก็ลดชื่อเสียงให้คนอื่นได้ด้วยนะนี่แหละคือความสนุกของการใช้สูตรนะครับส่วนข้อที่สองนะคะอันเนี้ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีน้องๆนะคะถามอยู่เลยว่าพี่ปอคะเกมยันเดเระเนี่ยสามารถเล่นในคอมได้ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเล่นยันเดเระเหมือนกันนะคะเกม Yandere Simulator นะคะไม่สามารถเล่นในมือถือได้นะคะผมเล่นได้แค่ใน พี ซี และในโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไม่สามารถเล่นในมือถือได้นะอันนี้คือปอก็อยากจะมาย้ำกับทุกคนเลยนะครับส่วนข้อต่อมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นค่ะเวลาที่เราเนี่ยนะกำจัดใครแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเคลียร์หลักฐานทุกอย่างเลยค่ะอย่างเช่นอุปกรณ์ที่เลอะรอยเลือดเสื้อผ้าที่เลอะรอยเลือดซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะคะตัวเกมก็มีหลากหลายวิธีเลยนะคะในการกำจัดหลักฐานนะคะเราเนี่ยจะนำเสื้อผ้าที่เลอะเลือดนะคะมาซักแห้งก็ได้แล้วก็นำมาใส่ต่อได้แต่สำหรับบางคนก็สามารถนะคะถอดเสื้อผ้านะคะแล้วก็นำไปทิ้งลงท่อก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้นะคะมันก็มีท่อระบายน้ำค่ะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เลยค่ะเป็นท่อที่สามารถทิ้งได้ทุกอย่างเลยนะคะผมส่วนวิธีต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการทิ้งลงไปในเตาเผานะคะซึ่งวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่มีมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายเช่นกันนะคะถอดปุ๊บแล้วก็มาเผาทิ้งมาโยนทิ้งตรงนี้ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวปอจะมาลองเอาถุงขยะนะคะทิ้งลงในเตาเผาแล้วกันนะฟึบเห็นไหมคะว่าทุกอย่างนะคะที่เป็นขยะเนี่ยสามารถเอามาทิ้งลงไปในเตาได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองสาธิตให้ดูแล้วกันนะคะปิดประตูเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็กดตัว อาร์ นะคะเพื่อหยิบมีดได้เลยค่ะตอนนี้คือปอก็ได้มีดมาแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดคนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะปอขอเลือกคนที่อยู่ในห้องนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเขาอ่ะอยู่คนเดียวนะครับมาทุกคนเริ่มเลยแบบนี้ตอนนี้นะคะคือทุกอย่างในตัวเราเนี่ยมันเลอะรอยเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะเราต้อง นำมีดนะคะที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมาล้างก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถเอาอุปกรณ์เนี่ยมาล้างรอยเลือดได้นะไม่จำเป็นจะต้องเอาไปเผาทิ้งก็ได้ค่ะแค่นำมาล้างก็คือสามารถใช้ต่อได้เลยนะคะทีนี้ตัวเรานะคะก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่นะคะเพราะว่ามันเลอะไปหมดเลยใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้คืออายาโนะนะคะก็ตัวสะอาดแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดหัวเราะนะคะเพื่อนๆหัวเราะนะคะเพื่อให้ค่าสติของน้องเนี่ยกลับมาเป็นปกตินะคะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทีนี้นะคะปอต้องเอาชุดนักเรียนนะคะที่เลอะเลือดเนี่ยไปเผาทิ้งเนาะจะบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยถืออะไรแบบนี้พยายามนะคะอย่าให้ใครเห็นนะเพราะว่าถ้าสภานักเรียนเนี่ยเห็นปุ๊บนะบอกเลยว่าโดนจับแน่นอนนะคะแล้วคือสภานักเรียนเดี๋ยวนี้นะตาไวหูไวมากๆเลยนะคะรวมถึงนักเรียนที่อยู่ในละแวกนี้ด้วยนะคะเราต้องระมัดระวังทุกอย่างเลยค่ะโยนทิ้งไปเลยครับผมหรือเราเนี่ยจะโยนมีดนะคะที่ล้างมาแล้วเนี่ยทิ้งไปเพิ่มด้วยก็ได้นะอ่ะ ก็ทิ้งให้หมดเลยค่ะเพื่อความชัวร์เนาะแล้วก็กดตัว E นะคะเพื่อเผา แค่นี้นะคะก็ไม่ตกเป็นผู้สงสัยแล้วนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะว่าตำรวจเนี่ยจะมาสืบถึงตัวอายาโนะหรือเปล่านะคะแต่ปอขอฟันธงเลยว่ายังไงก็สืบไม่ถึงตัวเราแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยทำทุกอย่างจนเสร็จหมดแล้วนะคะตอนนี้คือก็มีเสียงตำรวจมาแล้วทุกคน มีเสียงหวอมาแล้วค่ะ นี่พบหนึ่งศพนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็คือไม่พบหลักฐานอะไรเลยค่ะทำให้อายาโนะนะคะก็รอดตัวไปแค่นี้นะคะเราก็สามารถไปเล่นต่อในวันถัดไปได้เลยนะคะแบบง่ายๆเลยค่ะเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องมีความรอบคอบนิดนึงเนาะส่วนข้อต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการหาเงินค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเกมยันเดเระนะคะก็มีวิธีหาเงินเนี่ยไม่กี่แบบเองค่ะอย่างที่หนึ่งนะคะคือไปรับจ็อบที่ร้านคาเฟ่แบบที่สองคือรับจ็อบก่อนนอนนะคะมันจะมีพาร์ทไทม์เนี่ยให้เรานะคะไปทำเนาะซึ่งมันก็อาจจะได้เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆส่วนวิธีที่สามนะคะวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ปอเนี่ยใช้บ่อยสุดค่ะก็คือการใช้ point ในการ drop เงินที่โรงเรียนนะคะไปฮาร์ปเดี๋ยวปอจะสอนนะครับเรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะคือเราเนี่ยจะต้องมี point นะคะให้ได้มากที่สุดค่ะซึ่งเดี๋ยวปอจะมากดเปิดสูตรนะคะเราจะได้มี point นะคะอยู่ที่
我
ห หนึ่งร้อย แต้มนะคะ เห็นไหมคะว่า หนึ่งร้อย แต้มแล้ว ทีนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยมากด drop เงินนะคะที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ drop เงินเนี่ยมันจะได้ครั้งละ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะมากดให้ point เนี่ยมันเหลือศูนย์เลยแล้วกันนะ นี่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 เรียบร้อยครับผมอ่ะทีนี้นะคะก็จะมีเงินนะคะ drop มาเต็มเลยครับผมโอ้โหดูสิเงินเต็มเลยอ่ะโอ้โหตอนนี้คือเราเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีแล้วนะคะ อ่ะปึ๊บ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 ตอนนี้นะคะปอก็มีเงินอยู่สองร้อยดอลลาร์นะคะจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็อัปเดตใหม่ค่ะทำให้เงินที่ drop ตรงนี้เนี่ยมันน้อยลงค่ะแต่ว่ามันก็มากสำหรับปอเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากได้เงินที่เยอะกว่านี้นะคะก็แนะนำว่าให้ไปรับ job ที่ร้านคาเฟ่นะคะหรือไม่ก็ไปรับ job ก่อนนอนค่ะเพราะว่ามันก็มีอาชีพนะคะค่อนข้างหลายอาชีพเลยค่ะให้เราเนี่ยไปเลือกทำนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยากจะไปเล่นสัปดาห์ที่สองโดยที่ไม่ต้องไปเล่นสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะให้เราเนี่ยมาที่ New Game นะคะแล้วก็มาที่เลือกอันที่ยังไม่มี save นะคะโดยการที่เราเนี่ยนะกดตัว R นะคะเพื่อที่จะเลือกสัปดาห์ว่าจะเล่นสัปดาห์ของใครนะคะระหว่างโอซานะแล้วก็อามายนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมทุกคนคือแต่ก่อนอะเราจะต้องเล่นสัปดาห์ของโอซานะนะคะให้ครบก่อนถึงจะไปเล่นสัปดาห์ที่สองได้เนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยเข้ามาเลือกสัปดาห์ได้เลยค่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะก็เผื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้เนาะถือว่าโคตรเจ๋งเลยอะแก และข้อสุดท้ายนะคะที่ปอจะมาบอกให้ทุกคนได้รู้นะคะคือเกี่ยวกับนักเรียนค่ะนักเรียนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นมนุษย์นะคะมันจะมีอยู่สองคนนะคะที่เขาเนี่ยเป็นแวมไพร์ค่ะสองคนนี้นะคะเขาเนี่ยมีอายุนะคะที่ค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะหน้าตาสวยๆแบบนี้เนี่ยมองไกลๆนะคะก็รู้เลยว่าไม่ใช่มนุษย์แน่นอนค่ะดูจากลูกตาแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกตาของมนุษย์นะคะก็คือว่าสองคนนี้นะคะจะมีร่างที่แท้จริงด้วยนะซึ่งปอเองก็เหมือนจะเคยเล่นไปให้เพื่อนๆเนี่ยดูแล้วด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำนะคะว่าอย่าไปยุ่งกับพวกนางเลยดีกว่านะคะไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะโดนดูดเลือดหมดตัวก็ได้นะเฮ้ยก็น่ากลัวเหมือนกัน เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ปอก็ได้มาบอกข้อที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมยันเดเระนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าปอก็พยายามยกแค่ข้อที่สำคัญมาเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน